สวัสดีครับผม เอา เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาอยู่กับรถไถฟอร์ดอีกแล้วครับพี่น้อง อาจารย์ใบเพิ่นได้ทดสอบหางสามครับพี่น้อง หางสามยี่ห้อ KK ครับนี่ อยู่กับหางสามครับพี่น้องมื้อนี้ อู้ ง่ายหลายครับพี่น้องเอ้ย ย่างนำก้นบ่ได้เลยครับมื้อนี้ ทดสอบครับมื้อนี้ เอาจริงเลยล่ะครับนี่ อาจารย์ใบเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิไถตากแดดไว้ครับพี่น้องนี่ ไถตากแดดไว้ให้ แต่ว่าหญ้าคือสิบ่มีแล้วครับ มันสิมีแต่ต้นไม้ใหญ่ครับนี่ นี่แหละครับผลงานของรถไถฟอร์ดครับ หางสามครับพี่น้อง ยี่ห้อ KK ครับนี่ ก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับ เอา เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง หลังจากเคยเบิ่งแต่ผานหกครับ มื้อนี้มาประลองฝีมือกันเลยครับพี่น้อง อู้ เอ้ย ใส่ผานสามครับมื้อนี้ โอ้ย ว่าบ่ถนัดครับพี่น้อง ไง ต้องเอาแนวปิดจมูกไว้นำครับนี่ มันไงแฮง เอ้ย พื้นที่บริเวณที่ว่าผมยืนอยู่นี่ สมัยตะกี้มันสิเป็นโพน โพนกอไผ่ครับนี่ โพนกอไผ่ อู้ เบิ่งติล่ะ มีแต่เหง้าไผ่ครับพี่น้อง เหง้าไผ่นี่หนาคือนิ้วมือนี่ อุ้ย เฮ็ดหลังสางอยู่ครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่ใช่ปัญหาครับส่ำนี้ เอาบ่อยู่แท้แน่นอน เจอกับผานสามนี่ มุ่นเอเล่เลยครับ เบิ่งติล่ะ จักไม้จักหยังครับ กระเด็นกระดอนกันขึ้นมาเลยครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย โหดหลายครับพี่น้องเอ้ย นี่หม่องผมยืนนี่ก็สิเป็นคล้ายๆ คือหนองสระนี่ครับ เอ้ย เอ้ย ได้ยินแต่เสียง อู้ จักไม้จักไหลครับพี่น้องเอ้ย กระเด็นกระดอนกันขึ้นมาเลย อุ้ย ของแท้อีหลีว่ะครับพี่น้อง นี่ล่ะ ผมก็จะฮู้หม่องนี่ล่ะครับ ว่าไผสิแข็งกว่ากันครับมื้อนี้ มาประลองกันเลยครับพี่น้อง ระหว่างหางสามกับไม้ หรือว่าสิเป็นดินแก่นๆ แข็งๆ จังซี่ครับ สิเป็นโพน ปกติแล้วเป็นโพนเด้ครับหม่องนี้ โพนใหญ่นำ โพนใหญ่อีหลีครับหม่องนี้ มามื้อแรกอาจารย์ใบลาวได้ไว้ใส่เต็มที่เลยครับพี่น้อง ผานสามแล้วครับ ปาดลงไปเลยครับ บ่อยู่ ดินแข็งๆ นี่หาบจึ๊บเลยครับพี่น้อง ราบเหมือนหน้ากลองเลยครับนี่ ฝั่งนั้นก็สิเป็นแผนกขนไม้ครับพี่น้องเอ้ย ขนไม้ออกให้เบิดเลยครับนี่ พวกเศษไม้เศษไหล อู้ หลายแฮงครับ ของเอเล่อยู่ โอ้ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ลมดีดีอยู่ แต่ว่าเสียทีแต่ว่าแดด โอ้ จำขาเลยครับพี่น้องเอ้ย ไปเลย โอ้ย เจอดินโพนครับพี่น้องเอ้ย เจอโพนครับ เจอโพน แต่ว่าอาจารย์ใบเขาบอกว่าซ้ำซีมครับพี่น้องเอ้ยซ้ำนี่ ถ้ามีท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์ฟอร์ดก็อย่าลืมนะครับเด้อตามที่ว่าเบอร์โทรผม ได้บอกไปแล้วครับพี่น้อง เบอร์ของท่านอาจารย์สุรชาติเพิ่นครับ 086 241 5156ครับพี่น้อง ติดต่อได้ครับ บ่ว่าสิเป็นผานสามหรือว่าสิเป็นยางเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้อง ยางรถแทรกเตอร์ฟอร์ดครับล้อหลังล้อหน้ามีเบิดครับมีไว้จำหน่ายครับพี่น้อง โอ้โห โหดหลายวะ ไม่ดีดดงๆเลยวะครับพี่น้องเอ้ย อู้ เหลืออีกบ่กี่ข้องก็แล้วล่ะครับพี่น้อง หางสามก็มีนะครับ ของ อาจารย์เพิ่นมีจำหน่ายกันครับ มี หางสามหรือว่าจะเป็นผานพ่วนก็มีครับพี่น้อง แล้วแต่ สภาพครับ สภาพดีก็ค่อนข้างที่ราคาสูงเลยจักหน่อยครับ หรือว่า ถ้าสภาพ ปานกลางนี่ก็ ราคาก็สิบ่ปานใดครับพี่น้องก็พอฟัง ก็แล้วแต่มักครับ โอ้ยยางเข้าใกล้บ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย มาเดี๋ยวติดตามมึงกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ไงในเด้อครับเด้อ หมุนเอเล่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเขาว่าผานสามครับพี่น้อง อาจารย์ใบเพิ่นได้ปรับเฮ็ดกับมือเลยครับ อัดลูกปอกลูกปืนเข้าใหม่เบิดทุกอย่างเลยครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นผานขี้เมาหรือว่าสิเป็นผาน 1 ผาน 2 ผาน 3 ครับพี่น้อง อัดเข้าเรียบร้อย เสียงอยู่ไสเสียง จวดจาดฟาดยาวไปเลยครับพี่น้อง โอละนอกับบ่มีครับ มื้อนี้หันเจ้ายาวลูกเดียวครับ สำหรับฟอร์ดเพลาเดียวเฮามื้อนี้ครับ เครื่อง T5 ครับรุ่นนี้ ทำงานนี่หายห่วงครับพี่น้อง ฟังแต่เสียงโลดครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเสียทีอย่างเดียวครับ มันไง ขนาดแนมกันจ่อๆ ยังบ่เห็นกันอยู่ครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ทีมงานมาขนไม้ครับพี่น้อง เอ้ย ท่านผู้ชมก็จะแม่นหลายครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย นะ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่แหละเป็นผลงานของผานสามครับ แฟนคลับเพิ่นอยากเบิ่งแต่ผานสามก็ซอยเบิ่งซอยเชียร์กันได้เด้อครับพี่น้องเด้อ หม่องใดบ่ดีก็คอมเมนต์มาได้ครับนี่ เว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับนี่ อาจารย์ใบเฮาได้เก็บมุมแล้ว ถือว่าโอเคครับพี่น้อง ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ครับ ระวังตอไม้เด้ออาจารย์เด้อ ตอก็สิหลายแหน่จักหน่อยครับ หม่องหั้น เพราะมันเป็นโพนใหญ่ กอหน่อไม้เก่าครับพี่น้องเอ้ย โทษทีเด้อครับ สมัยสนึงนี่ ถอดหัวแล่นเลยเด้นี่ โหดครับโหด เอาเหลืออีกคลองสุดท้ายครับพี่น้องเอ้ย ถือว่าโอเคแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับ ไถกลบคลองกลางเลย เรียบร้อยครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ เรียบร้อยแล้วบัด แล้วเรียบร้อย สวัสดีครับผม